สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการบันทึกรายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สปส 1-10 นะคะ เป็นวิธีการที่ไม่ใช้โปรแกรม crystalReport ค่ะ เราก็จะไปที่เมนูหลักนะคะ ไปที่เงินเดือนค่ะ แล้วก็เลือกรายงานติดต่อข้างนอกค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เลือกรายงานสปส 1-10 ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ระบุเดือน slash ปีนะคะ เป็น 02/2558 ค่ะ ค่ะ ระบุวันที่นำส่งนะคะ เป็นวันที่ 15/03/2558 ค่ะ เราจะส่งได้ไม่เกินวันที่ 15 ของเดือนถัดไปค่ะ แล้วก็เราก็จะกดโอเคค่ะ ค่ะ ตัวนี้เราจะเลือกพิมพ์ออกเป็นไฟล์นะคะ ตัวนี้เราจะเลือกที่จัดเก็บกับชนิดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กดปริ้นได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือรายละเอียดของการพิมพ์ออกมาเป็นไฟล์นะคะ ก็ลองเช็คความเรียบร้อยดูได้ค่ะ ค่ะ นี่คือแบบรายการแสดงการส่งเงินสมทบค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด F10 เพื่อเซฟนะคะ หรือว่า Escape เพื่อออกก็ได้ค่ะ Yes ค่ะ Cancel ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการนี้ขอบคุณค่ะ